น้องใจเย็นก่อน อดทนไว้เชื่อพี่
ไม่ เราจะไม่ทน
ทนทนก่อนนะ
พี่อะไม่เข้าใจหนูหรอก
พี่ก็ทนเหมือนกัน
แล้วพี่อะทนอะไร
ทนลำบากตากตามสู่ชีวิตแถมโควิดก็มาบาดังไม่มีตังค์ซื้อแม่
เดี๋ยว
เราทุกคนเจอกับอุปสรรคผ่านร้อนผ่านฝนผ่านหนาวเราต้องทนมันให้ได้ทนให้ได้เหมือนกับ สีทนได้
แล้วสีทนได้ยังไงพี่
ทนทุกสภาวะอากาศยึดเกาะ ทนเชื้อราตะไคร่น้ำและแบคทีเรียทนสะท้อน ทนคราบเช็ดล้าง
โอ้โหสียังทนได้ขนาดนี้เราก็ต้องทนได้
สีทนได้สีโฟร์ซีซั่นขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนทนได้ทุกปัญหา
เดี๋ยว แล้วเรามาทำอะไรที่เนี่ย
ช่วยแมว
จาก ที โอ เอ